ก็ ไม่เต็มร้อยหรอกแต่เอาสุดความสามารถ มีจ้ำสกรูเข้าอีกนะคะ ช่างที่ไหนไม่จ้ำเรื่องของช่างค่ะแต่เจ๊เป็น กับทีมนะคะก็ย้ำให้อีก อยู่ได้นานเลยค่ะจะแกะซ่อมก็แกะแค่รางออกมานะคะรางตัวนอก หรือจะแกะเปลี่ยนใหม่ก็ยิงสกรูกันทั้งแถบค่ะ ตอนเอาออกเอาออกยากนะคะเพราะว่าเราทำซับซ้อนซ่อนเงื่อน กูขอแน่นไว้ก่อนเหรอวะ ใกล้แล้วค่ะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อันนี้ก็ต่อเติมเพิ่มรอเซ็นสัญญากลับนะคะทำใบเสนอราคาให้เรียบร้อยแล้ว พัดลมระบายอากาศกับเบรกเกอร์โอเค